อ่าเริ่มจากการตั้งชื่อก่อนเอ่อ S S เทพ อะไรดี S S เทพ เอ่อ T S แล้วกันง่ายๆดิ ยืนยัน เคสวยไม่มีใครนี้แล้วก็เลือกสีผิว perfect ฮะถ้าเกิดเราตัวสีดำนะเวลาเราอยู่ที่มืดซอมบี้จะมองไม่เห็นเราเว้ยเราจะหายตัวได้ เออ โอ้ยปวดหัวจะตายแล้วที่นี่ที่ไหนอ่ะเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย โอ้ยเดินเก็บของก่อน อันนี้รถใครมาตั้งอยู่หน้าบ้านเนี่ยเฮ้ยสวยมาเบสบอลเก็บทั้งหมดเลย เออแล้วก็อ่านี่ลากใช่เราถูก โอเคกดย่อ กวาดล้างซอมบี้ไหนวะ อ๋อเห็นละไอจุดแดงๆนั่นใช่ไหม โอเคซอมบี้เร่ร่อน บ้านตัวไอ้เชี่ย มาเอาเชือกมาไปผูกคอซอมบี้อีกตัวนึง อันนี้เดี๋ยวสำรวจบ้านก่อนก่อนอันนี้โอ้โห ใครมานอนตายแถวนี้เต็มเลยเพื่อนที่บ้านตูมาทำอะไรกันนักหนาเนี่ย เราสามารถเก็บเบอร์รี่ได้อ๋อกวาง สวัสดีกวางน้อยตายซะเชี่ย ตาย มันต้องตาย อ้า เออ เขาเท่ เขาเรียกว่าการโจมตีระยะไกลแบบระยะใกล้อะไรอะไรวะเนี่ย น่ามีกวางอีกตัวใช่ไหมเนี่ย ครับอู้ ชิบมันนี่อยู่อ่ะ มันนี่ อ้าวกูตีได้เหรอเมื่อกี้ ไม่เป็นไรมึงคิดว่าหนีกูได้เหรอ มึงคิดว่าหนีกูได้เหรอ ตูได้เลย impostor รู้จัก Among Us หรือเปล่าตุ้ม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  ตุ้มตุ้ม อ่าโอ้โหเติมแพงไปปะสองร้อยกว่าบาทเลยเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ กล่องที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร งั้นกูไม่เปิดเพราะกูไม่รู้มันคืออะไร โอเคพอพอ เออ level up เพิ่มเลเวลทำทำอะไรได้อะ อืมพิษที่ตัวคุณมีโอกาสติดอยู่บนตัวคุณลดลงคุณมีโอกาสสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะรับพิเศษขณะทำเหมืองเหล็กคุณกระหายน้ำช้าลงกระหายน้ำช้าลงดิ ของโคตรดี ประดิษฐ์ขวานเล็ก อ๋อนี่ไงขวานเล็กไม่เล็กนะโคตรใหญ่ สวย ตัดต้นไม้ไม่ใช่เราต้องถือขวานก่อนเหรอ เออนี่ในช่วงนี้ คุณเห็นในแผนที่ไหมนี่บ้านตุกไม่อนุญาตออกไปไหนก็ไป โอเครับของรางวัลโอ้โหของรางวัลเยอะนะเกมนี้ โอเคเฮ้ยแต่ของรางวัลเยอะจริง ได้ไม้ได้ โอ้เปิดเพลงได้ด้วยไหนลองเปิดดิ เดี๋ยวเราเอามาเปิดดูหน่อยเราอยากลองอยากรู้อยากลอง เอ่อนี่ไง รับให้หมดฮะ เดี๋ยวผมลองผมอยากลองกล่องเพลงอ่ะ เอ่อพืชไม่ใช่ ขอตกแต่ง มันวางไงวะของเพลง ได้ในกระเป๋าเหรอ นี่ไง สร้างฮะเราจะเอากล่องเพลงมาวางแล้วเราเปิดเพลงกัน เอ่อวางไว้ตรงนี้ สวย โอเคไหนลองใช้ดิ ก็ได้แผ่นเพลงเก่าแต่ยังใช้งานได้ Minecraft คุณได้ยินเหมือนผมใช่ไหม คุณคุณได้ยินใช่ไหม โอ้ my god เสียงระเบิดเหรอผมว่าผมผมดูนี่ก่อนนะ คนตะกละอาหารฟื้นพลังชีวิตมีโอกาสโอเคเราจะใช้ผู้โชคดีฮะ เอ่อเอ้ยได้พิมพ์เขียวใหม่โอเคได้กับเอ้ยกระเป๋าสวย โอเคเมื่อกี้คุณได้ยินเหมือนผมใช่ไหมมันเป็นเสียงแบบเสียงเครื่องบินอะ เอาของไปใส่ในกล่องเอ้ยเดี๋ยวเราอยากเอ้ยอยากไปดูเครื่องบินอะเมื่อกี้เสียงเครื่องบินตกแน่ๆอะ โอเคเอ้ยเดี๋ยวนะผมมีเนื้ออยู่เดี๋ยวผมเอาเนื้อมา ปรุงอาหารแบบ
违规异常，了解详情请按零。
ย่างไปย่างไป ซอมบี้เลยแล้วโอ้โหกำลังซอยจุเหรอเพื่อนเฮ้ยขอบ้างดิเชี่ยที่กินคนเดียวไม่แบ่งใครเฮ้ยหมดทหาร โอเคใส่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  โอเคสวยเพิ่มต่อไปสิบแปด เฮ้ยเพื่อนซอยจุอร่อยเปล่าไม่แบ่งกันหน่อยเหรอไม่ แบ่งกูหน่อยเหรอจะชอตายซะเนี่ย ไม่อยากเชื่อว่าเราทำให้เครื่องสับปะรังเคนีกลับมาบินได้ทีนี้ก็บินจากสถานที่เฮงซวยด้วยกันเถอะอาศัยในป่ากับเจ้าขี้แยนี่มานานเกินทนแล้วเฮนรี่บอกว่าเขาเป็นนักบินที่มีประสบการณ์คงไม่มีปัญหาแล้วปัญหาระหว่างบินแน่ น่าจะมีปัญหาอ่ะปัญหาใหญ่เลยเพื่อน ดูที่ตรงนี้มีอะไรขอรอของดีๆหน่อยเพิ่งจะกินหมวกจะแตกนี่หว่า อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
Hello, how are you?
จุกกูกูตกใจ เกือบฟาดหมาแล้วจะกินหมาไปอาหารแล้วจะเอาเหรอ กูให้ลงสองก็เอากูไปลงกูบอกแล้วเอากูไปลงอีก ตาย ตายแล้วเนี่ยตาย ตายซะไอ้เว้ย ช่องเก็บของเต็มแล้วโอ้ช่องของเต็มแล้วตอนนี้เออแป๊บนะ เรากินเบียร์ได้ไหม ดื่มไหม โอเควิ่งช้าลงแต่ ผมจะเซ็นเซอร์บริเวณตรงนี้ไว้นะเออ ที่ผมเลยแต่ว่าลูกไอ้อยู่เนี่ย กูก็พยายามทำให้ช่องตัวเองบินให้ได้นะอยู่เชี่ย โอเคลูกหมา ช่องเก็บของเดี๋ยวนะคุณจะเก็บหมายัดใส่กระเป๋าเลยเหรอ เออ ทิ้ง มาเก็บ ใช่ครับผมเก็บลูกเก็บลูกหมายัดใส่กระเป๋าเลย อ๋อเนี่ยสามารถเฮ้ย
Yeah, boy.
นี่ที่คุณต้องการนี่แหละเออลูกหมาไปคนไหม คือผมล้อเล่นผมล้อเล่นผมไม่ทิ้งหมาหรอกโอ้พวกคุณคิดว่าผมเป็นคนยังไงอ่ะใช่ผมคนอย่างนั้นแหละ เอาของไปเก็บในบ้านแป๊บได้ลูกหมาด้วยเอาลูกหมายัดใส่กล่องก่อน เอาลูกหมายัดใส่ไว้ในกล่อง อันสองอันสามอันสี่อันห้าอัน ผมจะไม่สร้างหน้าต่างนะเราจะใช้อากาศจากธรรมชาตินะก็ก็ก็คุณดูบ้านนะดิบ้านเรามันไม่มีหลังคาเว้ยเนี่ยแล้วก็รับอากาศจากด้านบนได้เว้ยเออจะสร้างผนังทำไมน่ารำคาญ โอเคเรามาถึงแล้ว ฆ่าหมาป่าตรวจสอบที่ซ่อนของแล้วก็ตัดต้นไม้ว่าเราเริ่มภารกิจตัดต้นไม้ก่อนดีกว่า เอาเอาเอา โอเคเออครับ เดี๋ยวเรายังมีอาวุธซาโบอยู่ครับเรายังไปซาโบได้ แถวนี้มีอ่าหมาป่าสีเทา จิ้ม ขอจิ้มหน่อยสิ เดี๋ยวตัดไม้ตัดไม้เร็วเร็วเร็ว โอเคที่นี่น่าจะมีของเยอะกว่าที่เราคิดโอ้โห ทุกคนเห็นไหมแมปไหม โอเคเก็บเนื้อมา กูเป็นเชี่ยอะไรกับการไปกดไอ้ โอเคยอม โอ้เยอะเยอะหมาป่าเยอะเชื่อแถวนี้ เยี่ยมไปดูย่ามล่าหมาป่าของนี้เนี่ยแหละ โอ้โอ้สิครับผมแบกริวอ่ะดูนั่นสิโอ้แม่สาวน้อยอ่ะขอจิ้มหน่อย จิ้ม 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 โอ้แม่สาวน้อย เฮ้ยเขาเพลิงสวยแล้วก็มีกล้องถ่ายรูปกับสเปรย์สีดำสเปรย์สีดำน่าจะเอาไปตกแต่งอะไรได้ใช่ไหม แป๊บนะคบเพลิงเราใช้เป็นอาวุธได้ไหม โอ้ได้ฮะมันติดมันตีติดไฟเหรอวะ บางทีแบบพอเราเอาไปตีสัตว์อะไรเงี้ยเฮ้ยนี่ไงตีติดไฟอะ เบิร์น จงวอดไหม กูได้อาวุธแล้ว จงวอดไหม จงมอดไหมเอ็กคาลิเบอร์ สวยกูได้สนุกแล้ว ตัดไม้แบบเชียร์สนุกแล้วกูเผาป่าได้แล้ว มาเลยฮะกูได้อาวุธใหม่แล้ว ตรงนี้มีตัวเลยมึงยังรอดจะได้ไงวะ จงมอดไหมจงมอดไหมวิ่งวิ่งมันติดไฟแล้วมันติดไฟแล้ว มันติดไฟแล้ววิ่งวิ่งจุกจุก อืม โคตรสนุกไอ้เหี้ย เกมสิบเต็มสิบเว้ย